คำเตือนนะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานนะและความบันเทิงเท่านั้นโดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม
อ่ะก็สวัสดีทุกคนที่ชาวออกเจนหายใจทุกท่านนะครับผมอยู่กับช่องน้องมหานะวันนี้ก็มาจัดกันกับเกมมาจองเวสองนะครับผมก็เป็นเกมที่มีอัตราการแตกกันมาในรอบนี้นะนะใครสนใจเข้ากลุ่มลิงก์ใต้คลิปคอมเมนต์แรกปักหมุดนะครับผมอ่ะวันนี้ก็ จัดทงจัดทุนกันเนี่ย สี่พัน เองนะครับผมวันนี้ ก็ถามว่าเยอะไหมก็เยอะอยู่แหละแต่ว่าทุกๆครั้งเนี่ยเราเราก็ใส่เบ็ดกันก็สูงเอาเรื่องเหมือนกันนะหลายเติบเหมือนกัน อืม ผมขอเริ่มกดช้าๆก่อนแล้วกันเป็นเบ็ดห้าสิบนะครับผม <coughs> อืม กดมือไปยาวๆแล้วนะ <coughs> สามพันเจ็ด สามพันแปด อืม มา อื้อหือ อืม สองพันเก้าแล้วนะตอนนี้ เกมไม่ค่อยจ่ายเลยเว้ย
东园一点红。东园一点红。
<coughs> แต่มันอยู่ช่วงต้นๆไง ก็ใจเย็นไว้ก่อนแล้วกัน
东园一点红。
อืม <laughs> โคตรเงียบ
东园一点红。
东园一点红，
อืม
五条，
สวย โอ้โห
东园一点红，二条，
ถอยเบ็ดก็ได้วะนะน้องนะ กดแล้วแม่งไม่แตกไม่มี combo มาเลยเว้ยมาจองเป็นอะไรไว้ช่วงนี้เนี่ย ปกติมาจองเวสองเนี่ยน้องนะมันจะ combo บ่อยนะ แต่ว่าวันนี้รู้สึกว่า <laughs> มัน combo ไปไหนหมดมาแล้วนะ มีแต่โอ้โหน้ำนะเนื้อไม่มีเลย <coughs> ก็คือมี combo ก็จริงแหละ แต่ก็ไม่ได้เยอะแล้วนะ แล้วก็ไม่ได้จ่ายดีด้วยนะครับผม ทำใจรอแล้วมั้งนะกูนี่
八筒，
อื้อหือ
二条，东园一点红，五条，
อืมมาจ่ายให้หน่อยเถอะ
东园一点红，
มาไหมโอ้โหไม่มา
二条，
อืมเหลือเก้าร้อยแล้วนะ กดมานี่คือมีแต่ล่วงกับล่วงนะ ก็ไม่เห็นคอมโบที่มันแบบจะทำให้เราแบบ อื้อหือแม่งพุ่งขึ้นเลยว่ะ
二条，
อะไรมันจะขนาดนั้นวะเฮ้ย มาจอง
东园一点红，
พีจี เกินไปแล้วนะ เกินไป เกินแบบเกินจริงอะ
二条，
ดูดิ โอ
东园一点红，
้ เจออย่างนี้นี่คือมีหมื่นหมดหมื่นแล้วนะ ผมพูดตรงๆ มีหมื่นหมดหมื่น มีแสนหมดแสนนะ ถ้าถ้าเจอมาจองอย่างนี้แล้วนะ ผมว่าเลิกเล่นได้เลิกนะครับผม แต่ผมไม่เลิกนะ ผมจะลองกดดูก่อน เออ <coughs> จะลองเท่าที่ไหวแล้วกัน หมดก็หมดแล้วนะ วันนี้ทุนก็ถือว่าเตรียมใจมาแล้วแหละแล้วนะ รู้อยู่แล้วว่ามาจองมันแดกนะครับผม แต่ว่ารอดูปาฏิหาริย์แล้วกัน ว่ามันจะมีปาฏิหาริย์ช่วยเหลือชีวิตเราได้หรือเปล่า
五条，
อืม <coughs> สวย
东园一点红，
เออ
五条，二条，
เออ <coughs> อื้อหือ
二条，
คอมโบ คอมโบก็ตีดหนึ่งนะ แดกทีเนี่ยแดกเป็นโหลนะ จ่ายทีเนี่ยจ่ายไม่ถึงครึ่งโหลนะ โอ้โห นิดเดียว
二条，
กะว่าวันนี้จะมาเล่นชิวๆ กลายเป็นมานั่งบ่นมันเฉยเลยแล้วนะ เออ ไม่อยากจะบ่นนะแต่ว่าเกมมันเหี้ยนะ
五条，
เกมมันเหี้ย <coughs> ตามนั้นนะ มันไม่แตกนะ <coughs>
二条，
ไม่แตกก็ทำอะไรไม่ได้นะครับผม ทำใจได้อย่างเดียวแล้วนะวันนี้
五条。
<coughs> ดูมันเชื่อมหงจุงแม่งจ่ายกูร้อยเดียว โอ้โห ฟรีเกมก็ไม่มี เจริญพรแล้วนะ โอเค หมด แค่นี้แหละนะนะ ไม่รู้จะไปยังไงต่อละ ในเมื่อเกมมันไม่จ่ายเรา เราเติมไปแสนหนึ่งมันก็หมดแสนแล้วนะ ในเมื่อมันไม่จ่ายเนี่ยพักก่อนนะครับผม แล้วก็รออัตราการแตกรอบหน้าก็มาจัดกันก็ได้เนาะ รอบนี้ผมว่าผมพลาดจริงๆ เพราะว่ามาจองช่วงนี้ก็รู้ โอ้โห สมญานามกันอยู่แล้วนะว่า โคตรพ่อโคตรแม่แดกนะครับผม สงสัยก็เมื่อก่อนเนี่ยที่เราเล่นกันเนี่ย จ่ายดีๆเนี่ยมันเริ่มจะกลับมาเอาคืนแล้วนะนะ เพราะว่าเอ้ยกูจ่ายดีแล้วอะไรเงี้ย ช่วงนี้ถึงตากูแดกคืนบ้างแล้ว ก็ตามนั้นนะ ไปเล่นเกมอื่นกันได้นะครับผม มีอัตราการตรงกันแตกกันเยอะในตัวกลุ่มวัฒนธรรมนะ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม